ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
อำเภอเบตงปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2567 ค่ะที่หน้าสถานีตำรวจภูธรเบตง นายอมรชุมช่วยในอำเภอเบตง ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2567 เพื่อสร้างความเชื่อมั่นความอุ่นใจ ในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตทั้งร่างกายและทรัพย์สิน แก่นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะโดยมีพันตำรวจเอกเจรวัฒน์ดูดิง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเบตง เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครอง กองกำลังภาคประชาชนเข้าร่วมค่ะด้านพันตำรวจเอกจิรวัฒน์ดูดิง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเบตงได้กล่าวว่าสำหรับการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีการลดปัญหาความรุนแรงและป้องกันเหตุอาชญากรรมต่างๆเนื่องจากจะมีการเดินทางของพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากและยังมีการรวมตัวเพื่อร่วมประเพณีอันดีงามอยู่หลายแห่งโดยในปีนี้ก็เช่นกันนะคะมีการรณรงค์โครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจซึ่งเป็นการดำเนินการอย่างต่อเนื่องทุกปีและมีการกวดขันอย่างเข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืนและสิ่งผิดกฎหมายรวมไปถึงยาเสพติดต่างๆด้วยนอกจากนี้ค่ะในส่วนของการขับรถเรื่องของการเมาไม่ขับก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ได้มีการตั้งนโยบายเอาไว้ให้มีตัวเลขในการเกิดอุบัติเหตุและสูญเสียให้น้อยที่สุดซึ่งตำรวจเองค่ะก็มีการปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มข้นทั้งในช่วงก่อนเทศกาลช่วงจัดเทศกาลและหลังเทศกาลค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th